นายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นค่ะ และเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ กับซานาเอะ ทาคาอิจิค่ะ เจ้าของฉายาสตรีเหล็กแห่งญี่ปุ่น ประกาศเดินหน้าลุยกระตุ้นเศรษฐกิจสู้กับภาวะเงินเฟ้อค่ะ ซานาเอะ ทาคาอิจิ ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มาแทนที่นายชิเงรุอิชิบะ ที่ลาออกจากตำแหน่งไปหลังจากรับตำแหน่งเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นค่ะ และทำให้ทาคาอิจิ นักการเมืองหญิงวัย หกสิบสี่ ปี จากพรรคเสรีประชาธิปไตย หรือ แอล ดี พี ได้สร้างประวัติศาสตร์นะคะ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จค่ะ การเมืองในประเทศญี่ปุ่นนั้นมีความท้าทายอย่างยิ่ง มีการเปลี่ยนหัวผู้นำประเทศบ่อยครั้งค่ะ และทาคาอิจิก็นับเป็นนายกของญี่ปุ่นคนที่สี่ในรอบ ห้า ปี จึงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ต้องจับตา ท่ามกลางความหวังของประชาชน ขณะที่พรรค แอล ดี พี ของทาคาอิจิเองก็กำลังพยายามอย่างยิ่งนะคะ ที่จะฟื้นความเชื่อมั่นให้กลับคืนมา หลังจากที่คะแนนนิยมตกต่ำ เพราะเรื่องอื้อฉาวทางการเมือง ทันทีหลังจากรับตำแหน่ง นายกทาคาอิจิก็เดินเกมเร็วค่ะ ประกาศออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ทันที โดยย้ำนะคะว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยของเธอนั้นจะให้ความสำคัญกับนโยบายเศรษฐกิจเป็นอันดับแรก และยืนยันค่ะว่าไม่มีแนวคิดเรื่องการยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ก่อนกำหนดด้วย ซึ่งสื่อรายงานนะคะว่ามาตรการชุดใหญ่หรือแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวที่จะออกมาครั้งนี้จะพุ่งเป้าไปที่การช่วยเหลือภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจโดยตรง เพื่อรับมือกับภาวะเงินเฟ้อ และมีแนวโน้มนะคะว่าเม็ดเงินที่ลงไปครั้งนี้จะมากกว่าแพ็กเกจในปีก่อน หรือมากกว่า สิบสามจุดเก้า ล้านล้านเยน หรือประมาณ สาม ล้านล้านบาทไทยค่ะ ภายใต้แนวคิดนโยบายการคลังเชิงรุกที่มีความรับผิดชอบ โครงการนี้จะยึดหลักสามประการได้แก่ มาตรการเพื่อรับมือกับภาวะเงินเฟ้อ การลงทุนในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต และความมั่นคงแห่งชาติด้วย ทาคาอิจิให้คำมั่นนะคะ บอกว่าจะยกเลิกอัตราภาษีน้ำมันเชื้อเพลิงชั่วคราวโดยเร็ว และจะขยายเกณฑ์รายได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีจากปัจจุบันที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านเยน โดยจะรับฟังความเห็นจากพรรคฝ่ายค้าน และกล่าวว่ามาตรการทางเศรษฐกิจเหล่านี้มีเป้าหมายนะคะ เพื่อเพิ่มรายได้สุทธิของประชาชน และลดภาระของครัวเรือน และมาตรการดังกล่าวที่ว่านี้นะคะ ก็รวมไปถึงการให้เงินอุดหนุนค่าไฟฟ้าและแก๊สในช่วงฤดูหนาวค่ะ พร้อมกับเงินช่วยเหลือระดับภูมิภาค เพื่อมาบรรเทาแรงกดดันด้านราคา และนอกจากนี้นะคะ จะเร่งส่งเสริมให้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมขึ้นค่าแรงและเพิ่มการลงทุน รวมไปถึงเสาหลักสำคัญอีก สอง ประการ ภายใต้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ของญี่ปุ่นครั้งนี้ ก็คือการเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและป้องกันประเทศ โดยเรียกร้องนะคะ ให้มีการลงทุนในภาคส่วนเชิงยุทธศาสตร์ รวมถึงเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เซมิคอนดักเตอร์ ตลอดจนการเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานสำหรับสินค้าสำคัญด้วย สำหรับหนึ่งในโจทย์ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของผู้บริโภคนั้นยังสูงกว่าหรือเท่ากับเป้าหมายของธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ บี โอ เจ อยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ มาอย่างยาวนานกว่า สาม ปีแล้วค่ะ ขณะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นเองนะคะ ก็ทยอยขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ส่งผลทำให้ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลนั้นสูงขึ้นด้วย ขณะที่ทาคาอิจินะคะ ให้คำมั่นค่ะ บอกว่าเธอนั้นจะขอเพิ่มขนาดเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเป็น สอง เท่า ภายในระยะเวลา สิบ ปี โดยการลงทุนภาครัฐอย่างมหาศาลในด้านเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปจนถึงด้านโครงสร้างพื้นฐานและด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ โดยก่อนหน้านี้นะคะ การมาของทาคาอิจิได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทาคาอิจิเทรดในตลาดหุ้นโตเกียวค่ะ เพราะว่าดัชนีหุ้นนิกเกอินะคะได้พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดอยู่หลายวัน นับตั้งแต่วันที่ตลาดนั้นรับรู้ข่าวว่าเธอได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรค แอล ดี พี คนใหม่ จากความคาดหวังนะคะว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางการเงินและการคลังในสไตล์ของอาเบะหรือว่าอาเบะโนมิกส์ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การมาของเธอเองก็ทำให้นักลงทุนกังวลนะคะ เกี่ยวกับความสามารถของรัฐบาลญี่ปุ่นที่จะอัดฉีดมาตรการกระตุ้น ท่ามกลางภาระหนี้สาธารณะที่อยู่ในระดับที่สูง ดังนั้นผลลัพธ์ก็คือค่าเงินเยนและราคาพันธบัตรนั้นกลับร่วงลงไป สตรีเหล็กมาแล้วค่ะ หญิงเหล็กของญี่ปุ่นคนนี้นะคะ นอกจากจะต้องมาแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของสงครามการค้า สงครามภาษี และเรื่องของความมั่นคงระหว่างประเทศด้วยค่ะ นายกหญิงของญี่ปุ่น ทาคาอิจิ นับว่าเป็นนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยมที่มีจุดยืนที่แข็งกร้าวค่ะ และยังเป็นลูกศิษย์ทางการเมืองของอดีตนายกชินโซอาเบะผู้ล่วงลับ เจ้าของแนวคิดอาเบะโนมิกส์อีกด้วย แต่วันนี้ปัจจัยท้าทายของญี่ปุ่นต่างจากสมัยของนายกชินโซอาเบะอย่างมาก ดังนั้นการจะมางัดตำราเดิมออกมาสู้ทั้งหมดอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เธอเลือกก็เป็นได้ค่ะ โดยเฉพาะภาวะการค้าโลกนะคะ ที่กำลังเจอกับแรงกดดันอย่างหนักจากผู้นำที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาพร้อมกับการขึ้นภาษีครั้งใหญ่ปั่นป่วนไปในทุกอุตสาหกรรม โดยทาคาอิจิระบุนะคะว่าเธอนั้นจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อมาบรรเทาผลกระทบเชิงลบจากมาตรการภาษีการค้าที่สูงขึ้นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงการตอบสนองต่อดีลภาษีที่มีการตกลงเอาไว้กับทางการของสหรัฐ โดยเฉพาะโครงการลงทุนที่รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะให้คำมั่นกับสหรัฐไว้ก่อนหน้านี้ บอกว่าจะลงทุนมากถึง ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในภาคส่วนสำคัญ เพื่อแลกกับการลดภาษีตามข้อตกลงค่ะ ขณะที่ฝากฝั่งของสหรัฐนะคะได้แสดงท่าทีที่เป็นมิตรทันทีค่ะ หลังจากทราบข่าวการเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะกล่าวว่าเราหวังว่าจะได้ทำงานร่วมกับญี่ปุ่นต่อไป เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจของสหรัฐ และผลประโยชน์ร่วมกัน พร้อมเสริมด้วยนะคะว่าพันธมิตรทวิภาคีคือรากฐานสำคัญของสันติภาพ ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและทั่วโลก ซึ่งไม่เคยแข็งแกร่งเท่านี้มาก่อนค่ะ ซึ่งการได้รับเลือกของทาคาอิจิในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ค่ะ ก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนั้น จะเดินทางเยือนเอเชียในการเยือนครั้งแรก นับตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐนะคะ เมื่อต้นปีหรือว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่โทชิมิสึโทเมกิรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นคนใหม่ก็กล่าวนะคะว่า ญี่ปุ่นนั้นวางแผนที่จะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเสริมกำลังทหารให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วต่อสภาพความเป็นจริงในการทำสงครามที่เปลี่ยนแปลงไป และความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาค โดยตัวเขานะคะหวังว่าการพบกันระหว่างทรัมป์กับทาคาอิจิในการเยือนญี่ปุ่นของทรัมป์ในครั้งนี้จะเป็นโอกาสให้ผู้นำสองชาตินั้นหารือถึงแนวทางในการเสริมสร้างพันธมิตรญี่ปุ่นสหรัฐให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พร้อมกับการสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้มากขึ้นค่ะ โมเทกิกล่าวด้วยนะคะว่าญี่ปุ่นนั้นหวังที่จะเพิ่มความร่วมมือกับเกาหลีใต้ รวมถึงประเทศพันธมิตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียและฟิลิปปินส์ และขณะเดียวกันค่ะ ก็ต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่มั่นคงและสร้างสรรค์กับจีนเอาไว้ด้วย ซึ่งเรื่องของประเด็นด้านความมั่นคง ทั้งการทูตและกลาโหม เป็นสิ่งที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดค่ะ ภายใต้ผู้นำของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าทาคาอิจิ เพราะว่าเธอคนนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีมุมมองที่แข็งกร้าวด้านความมั่นคง จึงเป็นที่จับตาค่ะว่าเธอคนนี้อาจจะนำพาญี่ปุ่นไปสู่บทบาทเชิงรุกทางทหารมากขึ้นก็เป็นไปได้ ซึ่งเธอกล่าวด้วยนะคะว่ารัฐบาลนั้นจะเริ่มดำเนินการทบทวนเอกสารด้านความมั่นคงที่สำคัญของประเทศ รวมถึงยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงแห่งชาติอีกด้วยค่ะ ผ่านมาแค่ ห้า ปีนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นนั้นต้องเปลี่ยนแปลงผู้นำถึง สี่ ครั้ง สี่ ครา และวันนี้กับหน้าที่ของซานาเอะ ทาคาอิจิ ผู้นำหญิงคนแรกของญี่ปุ่นนะคะ เป็นภารกิจที่มาพร้อมกับความท้าทายครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจในประเทศ แต่หมายถึงภารกิจและบทบาทสำหรับเวทีโลกด้วยค่ะ